สวัสดีค่ะ คลิปนี้เบนก็จะมาพูดถึง Kundalini Awakening นะคะ ปกติที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยจะพูดถึง 7 จักระหลักก็คือ root จักระไปจนถึง crown จักระที่เรียงตามแนวกระดูกสันหลังขึ้นไปจนถึงกระหม่อมศีรษะของเรา กุณฑาลินีเนี่ยไม่ใช่จักระโดยตรงนะคะ แต่เป็นพลังงานชีวิตดั้งเดิม หรือ Life Force Energy ที่ละเอียดมากๆ เป็นพลังงานชีวิตบริสุทธิ์ที่อยู่ลึกที่สุด เป็นต้นน้ำที่อยู่บริเวณโคนกระดูกสันหลังใกล้กับจักระที่ 1 กุณฑาลินีเนี่ยมาจากภาษาสันสกฤตว่ากุณฑาหมายถึงคดหรือกลมเหมือนรูปทรงของงูที่ขดตัว นอกจากนี้ยังมีการใช้คำว่า serpent ไฟหรือพลังงานงูไฟ ซึ่งสื่อถึงพลังงานมหาศาลที่ซ่อน อยู่ในฐานของกระดูกสันหลัง เลยถูกเปรียบเสมือนงูที่ขดตัวตรงฐานกระดูกสันหลัง รอถูกปลุกให้ตื่นและเคลื่อนผ่านไปตามแนวเส้นพลังงานตามจักระต่างๆ ไปจนถึงยอดศีรษะของเรา กระบวนการนี้จึงเป็นที่มาของการเปรียบเปรยว่าเหมือนงูนะคะ ความสัมพันธ์คือ root จักระเนี่ยเป็นฐานพลังงานทำให้เรามั่นคงแล้วก็ปลอดภัย เมื่อกุณฑาลินีตื่นและเคลื่อนผ่านจักระแต่ละชั้น ก็เหมือนเป็นการเปิดหรือจุดไฟให้จักระนั้นๆของเราเนี่ยมีพลังงานมากขึ้น และเชื่อมกับระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้น เพื่อพาเราไปสู่การตระหนักรู้และการหลอมรวมกับซอสหรือการเชื่อมกับจักรวาลหรือที่เรียกว่า Divine Life Force Energy นะคะ สิ่งที่เราควรระวังก็คือกุณฑาลินีเนี่ยมีพลังแรงมาก ถ้าถูกปลุกแบบรวดเร็วเกินไปเนี่ยก็อาจทำให้ร่างกายจิตใจรับไม่ทัน เกิดความมึนงงหรืออารมณ์แกว่งนะคะ แต่ถ้าฝึกในสภาวะที่เรานิ่ง แล้วก็มีความปลอดภัย เช่น ผ่านการฝึกสมาธิ การหายใจ การทำงานกับเสียงอย่าง Sound Healing หรือการเชื่อมกับธรรมชาติเนี่ย ก็ มันก็จะช่วยให้ กุณฑาลินีของเราอะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ เป็นตื่นขึ้นมาแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ทุกคนเนี่ยมีพลังงานกุณฑาลินีอยู่แล้วนะ เพราะ เขาจะหลับอยู่บริเวณรูปจักระตอนที่กุณฑาลินียังไม่ถูกปลุกเนี่ย จะเป็นพลังงานชีวิตที่คอยเลี้ยงดูร่างกายและจิตใจ การไหลเวียนของพลังชีวิตที่ทุกคนมีและใช้ในทุกๆวันนะคะ อย่างลมหายใจปราณะ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะตื่นขึ้นมา ได้โดยอัตโนมัติ หรือสามารถใช้มันได้อย่างสมดุล ปัจจัยที่ทำให้กุณฑาลินีตื่นและใช้ประโยชน์ได้เนี่ยก็คือ 1 ความพร้อมของร่างกายและพลังงานของเรานะคะ ถ้าร่างกายเราเนี่ยไม่แข็งแรงระบบประสาทไม่สมดุลหรือมี trauma อยู่ การปลุกกุณฑาลินีเนี่ยก็อาจจะ ทำให้เราเกิดอาการ side effect อย่างเช่น เวียนหัว เครียดสับสน แล้วก็มีอารมณ์ที่พุ่งแรงนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือความพร้อมทางจิตใจและจิตวิญญาณนะคะ ถ้าเรายังมีอีโก้สูงอยู่ หรือจิตใจของเราเนี่ยยังมีการยึดติด ยังไม่รู้จักปล่อยวางมากเกินไป หรือยังมีอยู่เนี่ย เมื่อพลังงานตื่นขึ้นเนี่ยอาจถูกอีโก้ใช้พลังงานแทนที่จะนำพาเราเนี่ยไปสู่การตื่นรู้นะคะ ข้อที่ 3 ก็คือการฝึกฝนที่เหมาะสม เราก็ต้องมีการหมั่นทำนั่งสมาธิหรือควบคุมลมหายใจ แล้วก็มันตราหรือ Sound Healing หรือโยคะ ไปด้วยนะคะทำสม่ำเสมอ ก็คือพยายาม เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใคร ทำสมาธิอยู่แล้วก็ทำไปเรื่อยๆทุกวันนะคะ วิธีเหล่านี้มันก็จะค่อยๆทำให้พลังงานกุณฑาลินีของเราเนี่ยตื่นขึ้นอย่างธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัย สิ่งที่เราไม่ควรทำเลยก็คือการบังคับปลุกกุณฑาลินี เช่นเทคนิคบางสายที่รุนแรงอาจทำให้กุณฑาลินีเนี่ย มีอาการ ร่างกายและก็อารมณ์แปรปรวนอย่างหนักหรือที่เรียกว่ากุณฑาลินีซินโดรมนะคะ ดังนั้นเส้นทางที่ดีก็คือเราจะต้องไม่เร่งแล้วก็ไม่บังคับแต่สร้างความสมดุลเมื่อถึงเวลาเนี่ยกุณฑาลินีเนี่ยจะค่อยๆไหลขึ้นเองขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละคนด้วยนะ ไม่ได้หมายความว่ามีใครบางคนถูกเลือกหรือไม่ถูกเลือกว่าให้ตื่นหรือไม่ตื่น ถ้าใครที่นั่งสมาธิเนี่ยเราเกิดการโยกจากข้างในนั่นก็คือสัญญาณว่าพลังงานเริ่มขยับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แต่ก็ควรให้ไหลไปตามธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องไปบังคับ อธิบายง่ายๆเลยก็คือถ้าเรายังไม่พร้อมเนี่ย ต่อให้ไปฝึกใช้เทคนิคที่รุนแรงปลุกกุณฑาลินีขึ้นมาก็อาจทำให้พลังงานของเราเนี่ยไม่สมดุล เกิดอาการร่างกายอารมณ์ที่จัดการไม่ไหว พลังงานก็จะค่อยๆเคลื่อนพลังงาน โทษค่ะ พลังงานจะค่อยๆเคลื่อนไหวเองตามธรรมชาติ คล้ายกับเมล็ดพันธุ์ที่งอกในดินนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากุณฑาลินีเนี่ยตื่นหรือคิดไปเองในเบื้องต้นนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ถ้ากุณฑาลินีโยกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่เรานั่งนิ่งๆหรือจิตนิ่งๆ ไม่ต้องหลับตาทำสมาธิ ถ้าจิตเรานิ่งมันก็จะโยกเอง หรือถ้าเราอยู่ในสภาวะ นั่งสมาธิอยู่หรือก็จิตสงบเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ร่างกายจะโยกเองแบบไม่ได้ตั้งใจ ก็คือจะโยกจากภายในก่อนแล้วค่อยมีการโยก จากร่างกายภายโยกจากร่างกายนะคะ เริ่มจากเบาแล้วก็นุ่มนวลไปจนถึงแรงแต่ไม่เป็นอันตราย มักเป็นการสอดประสาทกับลมหายใจหรือจังหวะในกายของเรานะคะ หลังจากโยกเนี่ยเราก็จะรู้สึก โล่งโปร่งแล้วก็สงบ หรือแบบรู้สึกได้ว่าพลังงานเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะไม่มีอาการเวียนหัวตาลายแล้วก็คลื่นไส้ อย่างที่สองเนี่ยก็คือคิดไปเอง ถ้าแบบนี้มักมีความอยากให้เกิดนำมาก่อนนะคะ มันก็จะรู้สึกฝืนๆหรือแสดงท่าทางตามความคิด อยากให้โยกเลยโยกเอง แล้วก็ขาดความเป็นธรรมชาตินะคะ อาจจะมีความตึงเครียดแฝงในร่างกาย ส่วนอย่างที่3ก็คือบ้านหมุนหรือเวียนหัวนะคะ ก็อย่างนี้มันก็คือเกิดจากความผิดปกติของหูชั้นในความดันหรือเส้นประสาทของเราเนี่ยมีปัญหา มันจะมีอาการตาลายเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียน บางครั้งก็คือยืนไม่ไหว รู้สึกเหมือนโลกหมุนหรือร่างกายเสียการทรงตัว มักไม่ได้เกี่ยวกับการทำสมาธิ แต่เกิดขึ้นตอนใช้ชีวิต ประจำวันตามปกตินะคะ แล้วก็หลังอาการเนี่ยจะรู้สึกอ่อนแรงแล้วก็ไม่สดชื่น สุดท้ายเนี่ยเบนก็ฝากร้านอาหารออนไลน์ที่เบนทำเองนะคะ ชื่อนิยมกิน มีรูปอยู่ในคลิปนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจ ถ้าสนใจอยากทานก็สั่งได้นะคะ เบนมีเปิดรับ pre-order ตามตารางที่เบนลงไว้เลยในคลิปอื่นๆนะคะ ขอบคุณค่ะ